สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแนะนำอุปกรณ์ต่อพ่วงของตาช้างคูโบต้าอีกอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องตัดต้นมันนะครับ
Do you wanna know?
ตัดทิ้งนะครับ ไม่ได้ตัดเก็บนะครับ ตัดก่อนขุดนะครับ ชื่อรุ่น ซี เอส ซี ร้อย นะครับ ติดตั้งกับแทรกเตอร์ สี่สิบ กับ ห้าสิบ แรงนะครับ ของคูโบต้านะครับ วิธีติดตั้งก็ถอดคานใบดันกับใบดันออก แล้วก็เอาชุดตัวตัดไปติดเข้ากับตัวเทพนมของใบดันเลยนะครับ
Beautiful day,
แล้วก็ต่อสายไฮดรอลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีชุดมอเตอร์นะครับ มาขับใบตัด
Come
หัวตัดก็จะมีสองหัวนะครับ มีบนกับล่างนะครับ ก็ต้นมันที่เหลือจากการตัดแล้วก็น่าจะยาวอยู่ประมาณสัก เจ็ดแปดสิบ เซนนะครับ ก็ทำงานไวนะครับ วิ่งค่อมตัดทีละแถวนะครับ
Doesn't matter how
ติดตั้งกับแทรกเตอร์รุ่น L สี่สิบ กับ ห้าสิบ นะครับ อันนี้ก็ให้ดูการตัดโคนนะครับ
Telling me this
วิธีการตัดโคนนะครับ
now I know.
ให้ดูนะครับ ก็จะเหลือโคนที่เอาไว้
There is so
ตัดตัดหัวนะครับ
to give. Something's telling me
อันนี้ร่องก็เป็นแทรกเตอร์รุ่น L ที่ปลูกนะครับ
came to me,
ก็รถก็จะคล่อมร่องแล้วเข้าไปตัดได้พอดีนะครับ นะครับ ส่วนวิดีโออีกแผ่นนะครับ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นให้ดูตอนตัดยอดนะครับ อันนี้เป็นชุดตัดยอดนะครับ
Stay in my arms,
อืม ครับ
Don't wanna show me if we're together.
นี่จะใช้ใช้การตัดยอดนะครับ ตัดโคนกับตัดยอดจะตัดพร้อมกันนะครับ
All day, oh yeah,
ตัดเสร็จปั๊บต้นมันก็จะถูก
long as you're in
กิ้งลงมาแล้วก็ตัดซ้ำนะครับ แล้วก็จะไหลลงไปอยู่ข้างแถวนะครับ รถแทรกเตอร์ก็จะเหยียบซ้ำอีกทีเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นวิดีโอตัดในแปลงจริงๆนะครับ ก็เอามาให้ดูนะครับ ติดได้กับแทรกเตอร์รุ่น L สี่สิบ กับ ห้าสิบ นะครับ หากใครสนใจก็ลองไปติดต่อร้านค้าใกล้ๆบ้านดูนะครับ ว่าเงื่อนไขการขายเป็นยังไงเนาะนะครับ ก็หนึ่งวันเนี่ยทำงานได้เกินสิบไร่นะครับ เพราะว่าทำงานไวนะครับ คอมแถวตัดนะครับ
deep in your eyes.
ก็เกษตรกรที่ปลูกเยอะๆนะครับ มีงานเยอะๆแรงเยอะๆ ขาดขาดขาดแคลนแรงงานในการตัดต้นมันก็ลองพิจารณาดูตัวนี้นะครับ ไปสอบถามผู้แทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านได้นะครับ ขอบคุณมากครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
boy. The one to show me now and